โรงเรียนของหนู มีภูมิดี คุณครูนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนของหนูนะคะ ตอนนี้ก็แทนที่จะใช้เวลาว่างในการดูคลิปวิดีโอบัดดูคลิปไร้สาระไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับงานกับทีมสื่อค่ะ ช่วยกันตัดต่อคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ที่พี่น้องส่งมาเผยแพร่ไปให้ผู้ที่ต้องการลดกิเลสได้มาดูแล้วก็ได้ทำตามหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตเรียบง่าย ก็ทำให้ผู้คนนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเนี่ยแหละค่ะเป็นประโยชน์ที่ได้จากโรงเรียนของหนูคือ ได้บำเพ็ญง่ายๆ โดยการใช้มือถือของเราอยู่ที่บ้านแทนที่จะทำเปลี่ยนจากการใช้ทำเรื่องไร้สาระมาเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับคนทั้งโลกค่ะ